เราจะพาไปทำ ก้อยมะม่วงนะจ๊ะใส่แหนมของฝากจาก เอฟ ซี สารคามนะจ๊ะแหนมมะม่วงนี่ก็จะเป็นต้นจาก หลังบ้านนี่แหละจ้า เราก็จะใส่ข้าวคั่วใส่กุ้งแห้งนะจ๊ะมะม่วงเราก็ต้องนำไปขูดให้เป็นเส้นๆนะจ๊ะ เปรี้ยวปากอีกแล้วจ้ะ เมนูง่ายๆสำหรับเย็นนี้นะจ๊ะเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไป แล้วแต่ความชอบเลยจ้าดับดับความเปรี้ยวของมะม่วงนิดนึงเนื่องจากเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะจ๊ะทุกคน คิดเมนูไม่ออกจ้ะ นี่เราก็จะเอากระเทียมใส่ไปทั้งเม็ดแบบนี้เลยนะจ๊ะแต่ว่าต้องไปล้างน้ำก่อนนะ นี่พริกป่น ราดลงไปจ้า อืมความเผ็ดไม่ต้องพูดถึงจ้า เขย่านิดนึงนะจ๊ะให้น้ำตาลมันลงไปนี่เราก็จะใส่น้ำปลาร้า ตานี้เลยจะอร่อย สัก ทัพพีหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วเพราะว่าน้ำปลาร้าเขาเข้มข้นมากเลยจ้า ทำแบบง่ายๆนะจ๊ะ หรือเรียกว่าเมนูรื้อตู้เย็นนี่แหละ ไม่รื้อก็ล้างนะจ๊ะมีอยู่สองวลีเด็ด อือหือ สิ่งสุดท้ายที่จะใส่ลงไปนะจ๊ะทุกคน นี่แหละจ้าแหนมหมูจาก เอฟ ซี ยายกายบ้านทุ่งนะจ๊ะ อือหือ แหนมหมูห่อใบตองเน้นๆ ไม่ได้เน้นใบตองนะจ๊ะ เน้นเนื้อหมูกับหนังหมูจ้า อร่อยแบบง่ายๆนะจ๊ะทุกคนขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะจ๊ะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่จบจ้ะยังไม่จบ เดี๋ยวเราไปคนให้มันเข้าเนื้อรวมๆกันก่อนนะจ๊ะทุกคน อืมเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก เดี๋ยวเราจะไปให้แม่ชิมว่า แบบเนี้ยอร่อยหรือเปล่านะจ๊ะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ อือหือหอมข้าวคั่วมากเลยจ้าแซ่บๆยามเย็นนะจ๊ะ นี่ไง โอ้โห แม่บอกว่าทำอะไรกินอีกแล้ว หน้าร้อนก็ต้องกินแบบนี้แหละจ้าแซ่บๆเปรี้ยวๆคำแรก อืมเราต้องรอให้น้ำของ มะม่วงออกมาแล้วจะแซ่บมากกว่านี้จ้า